สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีนะครับในการเปิดใช้น้ำหอมนะครับ ก็น้ำหอมส่วนมากนะครับ ก็จะมีฝานะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ หัว ขวดน้ำหอมนะครับ ก็ครั้งแรกนะครับ เชื่อเหลือเกินนะครับ ว่าทุกท่านคงจะเปิดใช้ไม่เป็นนะครับ ก็ไม่ต้องทุกท่าน ตัวผมเองนะครับ ก็จะยังเปิดไม่ได้ครับ ครั้งแรกนะครับ ก็หาวิธีอยู่นานนะครับ ทั้งดึงทั้งกดทั้งนะครับ ถึงขนาดนะครับ ผมอ่ะ หมุนฝาออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ <laughs> เอามา หยดใส่นะครับนี่ครับ เปิดฝาก็มาหยดใส่ครับ เพราะว่า อ่าหาวิธีเปิดไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการเปิดฝาง่ายๆนะครับ ให้กับทุกท่านนะครับ ก็คือนะครับ วิธีการเปิดฝานะครับ ถ้าท่านเห็นแล้วก็จะ นึกขำตัวเองขึ้นมาทันทีนะครับ วิธีการเปิดนะครับ นี่ครับ เอามือจับนะครับ จับตรงนี้นะครับ ข้อตรงกลางนี้นะครับ จับแล้วก็ ดึงขึ้นนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ที่การเปิดนะครับ แล้วก็ เอามาใช้งานได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็กดได้นะครับ ก็ง่ายมากนะครับ ถ้ารู้วิธีแล้วนะครับ เวลาเราจะเก็บก็ สวมไว้เช่นเดิมนะครับ เวลาจะใช้ก็ ดึงออกมานะครับ ง่ายมากนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ